ยิ่งใกล้วันเปิดตัวเข้ามา ก็ยิ่งมีภาพและข้อมูลสำคัญหลุดออกมาสำหรับ Toyota Supra รถสปอร์ตคูเป้ที่หลายคนจับตามอง แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของรุ่น Production จะมีเส้นสายเหมือนรถต้นแบบอย่าง เอฟ ที วัน แต่มิติตัวถังและสัดส่วนในแต่ละจุดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทำให้ เอฟ ที วัน ที่มีดีไซน์ในแบบซุปเปอร์คาร์กลายมาเป็นรถสปอร์ตธรรมดาธรรมดาอย่าง Supra รุ่นปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดมีภาพหลุดชุดใหม่ทั้งภายนอกและภายในของ Supra รวมถึงราคาที่จะมีการประกาศออกมาในช่วงของการเปิดตัว หลุดออกมาก่อนกำหนด จากภาพชุดใหม่จะเห็นบั้นท้ายของ Supra ชัดเจนมากขึ้น แต่ไฮไลท์อยู่ที่ห้องโดยสารภายใน ที่ความรู้สึกถึงดีไซน์ในแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ในความเป็นจริงแล้ว การออกแบบแดชบอร์ดและตำแหน่งต่างๆของอุปกรณ์ภายในห้องโดยสาร จะแตกต่างไปจากคู่แฝดอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี โฟร์ โฉมใหม่ แต่เรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือ ราคาจำหน่ายของ Supra ที่ยังไม่มีการยืนยันจากทาง Toyota โดยราคาที่หลุดออกมาเป็นราคาของรุ่นเครื่องยนต์ หก สูบเรียง เริ่มจากรุ่นเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ขยับมาเป็นรุ่นพรีเมียมในราคา ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดอย่าง Launch Edition ถูกตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท และอีกไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้ เราก็จะได้ทราบกันว่า ราคาข้างต้นเป็นราคาจำหน่าย Supra ที่ถูกต้องหรือไม่พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ